สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอ่า แคนตัสหรือกระบองเพชรนะคะ ในสามตัวนี้คือหนึ่งอ่าจะเป็น วี โอ เอส นะคะ ศูนย์หนึ่งสี่ เอ นี่ นะคะ แล้วก็ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ แล้วก็ วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง นี่นะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาบอกถึงความแตกต่างระหว่างสามตัวนี้นะคะ ที่เขานิยมเล่นกัน ก็คือตัวแรก วี โอ เอส ศูนย์หนึ่งสี่ เอ นะคะ นี่ อ่า ตัวนี้ผิวของเขานะคะจะ หยาบ หรือว่าผิวของเขาจะกระด้าง นี่จะกระด้างนะคะ ค่ะ แล้วก็เขาจะมี เจ็ดถึงสิบ ภูนะคะ แต่ที่เขานิยมเล่นกันนะคะ ก็จะ นิยมเล่นแปดภูนะคะ ค่ะ ก็จะทรงเป็นแป้นสวย ส่วน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ จะเป็น ตั้งแต่สิบภูขึ้นไปนะคะ แล้วก็พอภูเยอะนี่ก็จะมีราคายิ่งแพงขึ้นนะคะ แล้วของ ผิวของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้จะไม่หยาบเท่า วี โอ เอส ศูนย์หนึ่งสี่ เอ นะคะ แล้วก็จะมีบ้าง T แล้วก็ ขอบของเขาเห็นไหมคะ จะบางมาก จะบางมาก บางเฉียบเลยนะคะ ก็จะสวย แล้วก็ดอกฟูนะคะ ส่วน วี โอ เอส นี่ วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่นิยมเล่นกันอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือผิวของเขาจะดำ จะดำกว่า วี โอ เอส ศูนย์หนึ่งสี่ เอ แล้วก็ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ อันนี้คือความแตกต่างของทั้งสามตัวนี้นะคะ เผื่อ น้องๆหรือใครอยากรู้ว่าเออถ้าเราจะซื้อหรือเราจะเล่นแคนตัสสามตัวนี้ ลักษณะเบื้องต้นจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ทาง แคนตัสโฮมอ้อชานะคะ ก็จะมาบอกเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันหลังเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย